สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้นที่เป็นประเด็นร้อนที่สุด และน่าจับตามองที่สุดในตลาดหลักทรัพย์ไทย นั่นก็คือหุ้น True หรือ True Corporation จำกัดมหาชนนะครับ หลายคนคงทราบดีว่า True ในวันนี้ได้ประสานรวมกับ dtac กลายเป็นผู้บริการโทรคมนาคมรายใหญ่ที่สุดในประเทศไทย หรือใกล้เคียงกับอันดับหนึ่งอย่างมาก การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ส่งผลกระทบอย่างมหาศาลต่อทั้งบริษัท ตลาดโทรคมนาคม และผู้บริโภคอย่างเราๆ แล้ว True โฉมใหม่นี้มีหน้าตาเป็นอย่างไร มีจุดแข็ง จุดอ่อนอะไรบ้าง และที่สำคัญที่สุด หุ้น True ยังคงน่าสนใจสำหรับการลงทุนในปัจจุบันอยู่หรือไม่ ไปหาคำตอบกันเลยครับ บทที่ 1 True ก่อนควบรวม ผู้ท้าชิงที่แข็งแกร่ง ก่อนการควบรวม True เป็นที่รู้จักในฐานะผู้บริการโทรคมนาคมรายใหญ่อันดับ 2 ของประเทศไทย ที่มีบริการครบวงจรครอบคลุม 1. ทรูมูฟเอช ธุรกิจโทรศัพท์มือถือ ที่เป็นผู้เล่นสำคัญในการแข่งขันด้านราคาและคุณภาพเครือข่าย 2. ทรูออนไลน์ บริการอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ที่เป็นผู้นำตลาดในด้านจำนวนผู้ใช้งาน 3. ทรูวิชั่นส์ บริการโทรทัศน์แบบบอกรับสมาชิกหรือ Pay TV และคอนเทนต์ที่หลากหลาย 4. True Digital Group การขยายธุรกิจสู่บริการดิจิทัลต่างๆ เช่น True Money Wallet True ID และโซลูชันสำหรับองค์กร ตลอดหลายปีที่ผ่านมา True เองได้มีการลงทุนอย่างหนักเพื่อสร้างโครงข่าย และขยายฐานลูกค้า เพื่อขึ้นมาเป็นผู้ท้าชิงที่แข็งแกร่งในอุตสาหกรรมที่มีการแข่งขันสูงครับ บทที่ 2 เมกะดีลแห่งปี การควบรวม True dtac และอนาคตที่เปลี่ยนไป จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่สุดของ True เกิดขึ้นเมื่อมีการประกาศแผนการควบรวมกิจการกับ dtac ซึ่งเป็นผู้บริการโทรศัพท์มือถืออันดับ 3 ของประเทศไทย เหตุผลของการควบรวมคือ การแข่งขันที่รุนแรง อุตสาหกรรมโทรคมนาคมในไทยมีการแข่งขันด้านราคาที่สูงมากทำให้กำไรของผู้ประกอบการลดลง 2. การลงทุน 5G ที่มหาศาล การขยายโครงข่าย 5G ต้องใช้เงินลงทุนจำนวนมหาศาล การรวมกันจะช่วยลดภาระและเพิ่มประสิทธิภาพในการลงทุน 3. การสร้าง synergy คาดหวังการประหยัดต้นทุนจากการรวมโครงข่าย การบริหารจัดการ และการตลาด รวมถึงการสร้างรายได้เพิ่มจากฐานลูกค้าที่ใหญ่ขึ้น และการนำเสนอบริการใหม่ๆครับ 4. เพิ่มศักยภาพการแข่งขัน การรวมกันจะทำให้เกิดผู้เล่นที่มีขนาดใหญ่ขึ้น สามารถแข่งขันกับผู้นำตลาดอย่าง AIS ได้อย่างสมน้ำสมเนื้อมากขึ้นครับ การอนุมัติและการก่อตั้ง True Corporation ใหม่ กระบวนการควบรวมใช้เวลาหลายเดือน และได้รับอนุมัติจากหน่วยงานกำกับดูแลอย่าง กสทช หรือคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ภายใต้เงื่อนไขบางอย่าง สุดท้ายแล้วการควบรวมก็เสร็จสมบูรณ์ และ True ในวันนี้คือบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนใหม่ ที่เป็นการรวมตัวของ True และ dtac เข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์ครับ บทที่ 3 True โฉมใหม่ ธุรกิจและกลยุทธ์หลังการควบรวม True โฉมใหม่ได้กลายเป็นมหาอำนาจโทรคมนาคมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศในด้านจำนวนผู้ใช้บริการรวม และมีจุดแข็งที่สำคัญจากศักยภาพที่รวมกันครับ 1. ธุรกิจโทรศัพท์มือถือ หรือ Mobile Business ด้วยฐานลูกค้าที่รวมกันของ ทรูมูฟเอช และ dtac ทำให้ True มีส่วนแบ่งการตลาดที่สูงมากในตลาดมือถือ และมีจำนวนคลื่นความถี่ที่ถือครองเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของเครือข่าย 5G และ 4G ให้ครอบคลุมและเร็วขึ้น ณ ไตรมาส 1 ปี 2568 True มีผู้ใช้บริการมือถือรวมกว่า 52 ล้านราย และคาดว่าจะเห็นผลการรวมโครงข่าย และค่าใช้จ่ายที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง 2. ธุรกิจอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์หรือ Fixed Broadband True Online ยังคงเป็นผู้นำตลาดในอินเทอร์เน็ตบ้าน ด้วยฐานลูกค้าที่แข็งแกร่ง และการลงทุนในโครงข่ายไฟเบอร์ที่ครอบคลุม การควบรวมอาจช่วยเสริมศักยภาพในการนำเสนอแพ็กเกจ Converged Service ที่รวมมือถือ อินเทอร์เน็ต และบริการอื่น ๆ 3. ธุรกิจ Pay TV และคอนเทนต์ ทรูวิชั่น ยังคงเป็นผู้บริการ Pay TV รายใหญ่ และมีความได้เปรียบด้านคอนเทนต์ที่หลากหลายและ Exclusive ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการสร้าง Ecosystem ที่ครบวงจรและดึงดูดลูกค้าครับ 4. ธุรกิจดิจิทัลและโซลูชันสำหรับองค์กร นี่คือทิศทางการเติบโตที่สำคัญของ True ครับ พวกเขากำลังมุ่งเน้นการให้บริการคลาวด์ IoT Big Data Analytics และ Cyber Security ให้กับภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมต่างๆ ซึ่งเป็นตลาดที่มีศักยภาพการเติบโตสูงในยุคดิจิทัลครับ บทที่ 5 ความท้าทายและโอกาสในอนาคต แม้จะกลายเป็นผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ แต่ True โฉมใหม่ก็ยังต้องเผชิญกับความท้าทายสำคัญหลายประการครับ 1. การรวมโครงข่ายและการบริหารจัดการ การประสานรวมโครงข่ายของ True และ dtac รวมถึงระบบงานและวัฒนธรรมองค์กรของ 2 บริษัทขนาดใหญ่ เป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและต้องใช้เวลา ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้าง synergy และลดต้นทุนได้อย่างแท้จริงครับ 2. หนี้สินและการลงทุน การควบรวมทำให้โครงสร้างหนี้สินของบริษัทเปลี่ยนไป นักลงทุนต้องจับตาดูความสามารถในการบริหารจัดการหนี้สิน และการลงทุนในโครงข่าย 5G ที่ยังต้องใช้เงินอย่างต่อเนื่องครับ 3. การแข่งขันในตลาดที่เปลี่ยนไป แม้จะเหลือผู้เล่นหลักเพียง 2 รายคือ True และ AIS แต่การแข่งขันก็ยังคงเข้มข้น โดยแอบเปลี่ยนจากสงครามราคาไปสู่สงครามคุณภาพ บริการเสริม และนวัตกรรม ซึ่ง True ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ฐานะผู้นำรายใหม่ครับ 4. กฎระเบียบและแนวทางของกสทช การจับตาดูจากหน่วยงานกำกับดูแล รวมถึงแนวทางในการส่งเสริมงานแข่งขันในตลาดที่เหลือผู้เล่นน้อยลง เช่น การสนับสนุน MVNO หรือผู้บริการเครือข่ายบนอินเทอร์เน็ตครับ ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ต้องจับตาครับ สรุปหุ้น True ในปี 2568 เดิมพันแห่งการเปลี่ยนแปลง True โฉมใหม่ที่เกิดจากการควบรวมกับ dtac ได้พลิกโฉมหน้าอุตสาหกรรมโทรคมนาคมไทย พวกเขามีศักยภาพอย่างยิ่งใหญ่ จากฐานลูกค้าที่กว้างขึ้น คลื่นความถี่ที่มากขึ้น และโอกาสในการสร้าง synergy ที่จะช่วยลดต้นทุนและเพิ่มความสามารถในการแข่งขันครับ สำหรับนักลงทุน หุ้น True เป็นหุ้นที่มีโอกาสเติบโตสูง จากการประสานรวม และเป็นผู้นำในยุค 5G แต่ก็มาพร้อมกับความท้าทายในการบริหารจัดการการควบรวมและหนี้สิน การดำเนินงานในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป โดยสรุปแล้วหุ้น True เป็นการเดิมพันกับการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตอย่างมากในอุตสาหกรรมโทรคมนาคมไทยในระยะยาวครับ ซึ่งต้องอาศัยการติดตามอย่างใกล้ชิดครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ในการเข้าใจหุ้น True มากขึ้นนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวการลงทุนดีๆแบบนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ